สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะครับผม วันนี้นะครับเป็นวันที่แอดมินรู้สึกเป็นห่วงมากถึงมากที่สุดนะครับ กับอาการบาดเจ็บของเตยหัตถยาบำรุงสุขนะครับ ที่เจ้าตัวเนี่ยเกิดอุบัติเหตุระหว่างทำการแข่งขันนะครับผม การบาดเจ็บในครั้งนี้ของเตยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ที่รู้ๆก็คือเหล่าบรรดาแฟนคลับของเตยหัตถยาบำรุงสุขเนี่ยต่างเป็นห่วงเป็นใยเตยเป็นอย่างมากครับ เพราะเท่าที่รู้มาเตยตั้งใจมากนะครับกับการเล่นวอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่นในครั้งนี้นะครับผม วันนี้นะครับแอดมินจะพาทุกคนย้อนไปดูจังหวะที่เตยหัตถยาบาดเจ็บครับ พร้อมกับให้ทุกคนช่วยคอมเมนต์นะครับ ส่งกำลังใจให้กับเตยหัตถยาบำรุงสุขกันนะครับ ไปดูกันเลยครับผม